This is where tomorrow brings a new day. It's time to learn to play this game. Ready, fight!
放つ炎を闇を消し去り光となれ。遠い景色見果て道へ振り返らず旅立つ今仲間と覚悟とした試練のファイトブレイブ伝説に名を刻むよ。胸に溢れる欺瞞や襲い来る恐怖も君がいれば蘇る互いの行方確信に変わる。走れ風を切って我と共に一つになろう。この命と絆を宿命に捧ぐ。よどみ荒れた聖地愛する者と守りたい。放つ炎を闇を消し去り光となる。誓った My way。
โอเค ก็มาอยู่กับผมครับ Legend of Gamer รายการ LG Gaming โทรแล้วครับผม วันนี้ เราจะมาเล่น Dragon Slayer กัน โอเค ต่อไปลงดันกันเลยดีกว่า ดันอะไรดีวะ อะไรเดีย ดันนี้ด้าน ไป ลุยเดียว ลุยเดียว ไปกันเลย โอ้โห ไม่สะกิดเลยครับ เออจะ ฮะ ตายเลยเหรอ ชึบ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  ตายไป อย่าขวางทางพี่สอง ตรงเนี้ย ลากไม้หมด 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 ตรงเนี้ย มีแค่ไหนไปหมด มานี้ มานี้ นะ โอ้โหใจแอน4ดาวเดี๋ยว เสร็จ ไปกันเลยไปต่อไป ไอ้นี่สักส่งเสียงร้องอีก เข้ามา Come on baby เดี๋ยวนะเปลี่ยนอาวุธก่อน โอเค ยิงยิงยิงฟรียิงฟรียิงฟรี ยิงฟรียิงฟรี ปังปังปัง จัดไปหนึ่ง skill ยิงฟรี ทางต่อไปเปิดแล้วเจอบอส แน่นอนครับ มา เฟสพิก cutscene Dragon Slayer นี่ยังไงดูยังไงมันก็เป็นมอนฮันนะ อย่างกับมอนฮันดีๆนี่เอง เข้ามา เปิดก่อนได้เปรียบ ครับ เดี๋ยวเราใจเย็นใจเย็นพี่น้อง อะไรวะ ไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กินหรอก ใช้ปืนมันจะโกงมันเดี๋ยว มา Come on motherfucker yeah เข้ามาเข้ามา โอ้โหสตัน อะไรวะ เหมียวคุง อ่ะเอาสิชนะแล้วโว้ย วู้ฮู้ yeah bitch ดูกันดีกว่าของเต็มแล้ว เอาแล้วไปดีวะ เอาเนื้อไป เอาอะไรไปเดีย ใช้เลยแล้วกัน ใช้ ใช้โอเค เก็บของได้ละ มีอะไรมั่ง อาโบไหม เอาไอโบเทลโอ้โห ของเอาไปครับ ก็ไปสู่ คนเยอะกันนะเนี่ยเรา ไปไหนกันดีวะ โอเค เป็นการจบดันที่รวดเร็วนะครับ ก็ สำหรับสาย ranger ก็ถ้าทำอย่างนี้ได้ก็ ลงดันได้ต่อดีกว่า ไปต่อไปต่อ เฮ้ยไม่ลงดีกว่า เฮ้ยลงดีกว่า นี่เอ็กโคโลเอ็กโคโล มันเยอะมันเยอะ โอเค ขอมา ทีเดียว สู้กับแมวก่อน ค่อยมาสู้กับพี่นะน้องออกมาออกมา พวกนี้มันจะซ่อนตัวอยู่ เวลจะ30แล้ว quest ยังไม่ได้ทำเลย โอ้โหอะไรจะโหดหิน โหดหินเหรอ ฮะโหดหิน อย่าแยกเขี้ยวอย่าแยกเขี้ยวมาเรียงตัวมาเดียวมาเดียว ซุ่ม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 เหรอซ่อนตัวในโคลน อย่าซุ่มอย่าซุ่มมาตัวเนี้ย ตายชักดิ้นชักงอ ฮ่าฮ่า ไปกันเลย วู้ โอ้โหเป็นฝูงเลยเว้ย มาเป็นดง หิวเลือดหิวเลือดหิวเลือด หิวเลือดเหรอ ฮะ โอ้โหสีดาว ไม่ขนามือพี่หรอกน้อง โธ่มีอะไรเจ๋งกว่านี้เข้ามา เข้ามา cutscene ทำ cutscene โผล่จากน้ำตก เนี่ยมันเหมือนมอนฮันจริงๆนะเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้พูดนะ ผมไม่ได้พูดเลยนะไม่เหมือนมอนฮันจริงๆว่ะ เฮ้ยคุณดูดิ เหมือนมอนฮันจริงๆนะเนี่ย มา เข้ามาเลย อะไรอะไรทำอะไรทำอะไรของคุณ ดึงมาจันหน้าเลย นี่ได้ quest hardcore อยากได้ไข่มันอะ แม่งเอ้ย ไป ออกกันดีกว่า แล้วก็ เราก็ได้ผ่านดัน เขาบอกว่าโหดหิน 2 ดันเล็กๆไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าผมเวล29มันก็ เยอะพอตัวอยู่นะ เวลก็เยอะพอตัวอยู่ วรกงภารกิจไม่รับหรอก จะอัพเวลไวๆอ่ะ ใครมีวิธีแนะนำดีๆก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมอยากรู้ ว่าวิธีการอัพเวลไวๆต้องทำไงส่วนใน quest เนี้ย ผมบอกเลย quest เนี้ย เปลี่ยนอันนี้ไปดิ ผมทำไม่ผ่านว่ะเฮ้อ quest 29ทำไม่ผ่านว่ะเลยนั่งไล่เก็บเวลเองไม่ทำ quest ขี้เกียจนั่งทำมันไม่ได้ยากนะมันง่ายนะ quest อะแต่ผมเจอปัญหาเล็กน้อยๆอะ ก็เลยไม่ทำ โอเค เดี๋ยวจบคลิปลง2ดันแล้วจบคลิปเลย แต่เพียงเท่านี้ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม ด้วยรักและศรัทธา